สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันที่ 3 เดือน 10 ปี 2024 ครับพบกับผมเรียวศิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้ครับ SET Index ครับปรับลดลง 8.67 จุด ลบ 0.6% ปิดที่ระดับ 1,443 จุด มูลค่าการซื้อขายครับ 5.75 หมื่นล้านบาท โดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงมี 423 บริษัท หุ้นที่ปรับขึ้นมี 105 บริษัท มองเป็นแรงขายปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติ สะท้อนผ่านค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่อง โดย sector ที่ปรับลดกดดัชนีนะครับ คือ Electronics ครับ DELTA HANA KCE กลุ่มโรงพยาบาล BDMS BH และกลุ่มธนาคาร KTB KBANK ครับ ส่วน sector ที่ปรับขึ้นพยุงดัชนีครับ คือกลุ่ม ICT Advance InTouch ครับผม คราวนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับ กลุ่มแรกครับ STA ลบ 12.15% TEGH ลบ 12.82% TRUBB ลบ 7.94% เย็นวันนี้ครับนักวิเคราะห์กลุ่มสินค้าเกษตรของเราเนี่ยแนะนำให้หลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นกลุ่มยางพาราออกไปก่อน หลังคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเสนอให้เลื่อนบังคับใช้กฎหมาย EUDR ออกไปก่อน แบ่งเป็นกลุ่มบริษัทใหญ่เลื่อนจากเดิม 30 ธันวาคม ปี 2024 เป็น 30 ธันวาคม ปี 2025 บริษัทขนาดเล็กเลื่อนจาก 30 มิถุนายน ปี 2025 เป็น 30 มิถุนายน 2026 เป็นจิตวิทยาลบต่อหุ้นกลุ่มยางพารา โดยเฉพาะ STA and TEGH เพราะก่อนหน้าราคาหุ้นปรับขึ้นแรงเก็งกำไรผลบวกจาก EUDR ไปแล้ว กลุ่มต่อมาครับ InTouch บวก 4.95% Gulf บวก 2.21% รับข่าวที่ประชุมผู้ถือหุ้นเห็นด้วย 99.99% ให้ Gulf ควบรวม InTouch เป็นธุรกิจใหม่ ผสานกับเช้าวันนี้ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่ม ICT ของเราออกบทวิเคราะห์แนะนำซื้อหุ้น InTouch พร้อมปรับราคาเป้าหมายขึ้นจาก 98 บาท เป็น 105 บาท การควบรวมผู้ถือหุ้น InTouch มีโอกาสได้เงินปันผลพิเศษ 4 บาท และเมื่อรวมกับเงินปันผลปีครึ่งปีปี 2024 อีก 2 บาท จะได้เงินปันผลรวมอย่างน้อย 6 บาท ให้ Dividend Yield 6.6% และยังมี Upside หาก InTouch จ่ายปันผล Second Half ปี 2024 มากกว่า 2 บาทต่อหุ้น กลุ่มต่อมาครับ Advance บวก 1.89% ปรับขึ้น Outperform ตลาด คาดหวังเปิดประมูลคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ปีหน้าช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มกำไร เนื่องจากปัจจุบัน Advance มีค่าใช้จ่ายจากการเช่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์กับทาง NT เป็นจำนวนเงิน 3,900 ถึง 4,000 ล้านบาทต่อปี แต่หากปีหน้ามีการเปิดประมูลคลื่นใหม่ และ Advance เป็นผู้ชนะ จะมีค่าใช้จ่ายการตัดเป็นค่าเสื่อมราคาในงบกำไรขาดทุนเพียง 400 ล้านบาทต่อปีเท่านั้น ประหยัดค่าใช้จ่ายได้สูงกว่า 3,500 ล้านบาท คิดเป็น 10% จากคาดการณ์กำไรปีหน้าที่ 3.5 หมื่นล้านบาท กลุ่มสุดท้ายครับ CPF บวก 0.41% TU บวก 0.67% AAI บวก 2.48% ITC บวก 2% คาดงบ Q3 ปี 2024 ออกมาดีเนื่องจากเป็น High Season ของกลุ่มส่งออก ยุโรปและสหรัฐเร่งนำเข้าสินค้าก่อนเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ ผสานกับวันนี้ จิตวิทยาบวกค่าเงินบาทอ่อนค่าแต่ระดับ 33 บาทต่อดอลลาร์ อ่อนค่าเป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเสร็จก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ